สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้แอดมีเรื่องราวของอาถรรพ์5ชิ้นมาเล่าให้ฟังค่ะ สิ่งของต้องคำสาปต้องอาถรรพ์นั้นมีอยู่มากมายบนโลกใบนี้ค่ะ วันนี้แอดขอนำมาเล่า5เรื่องนะคะ เรื่องที่1เป็นเรื่องของเก้าอี้ผีสิง เก้าอี้ผีสิงตัวนี้เป็นเก้าอี้ในผับแห่งหนึ่ง ตามตำนานเล่าว่า หากใครเข้าไปนั่งจะต้องมีอันเป็นไปในเร็ววัน เก้าอี้นี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเก้าอี้แห่งความตาย ประวัติความเป็นมาของเก้าอี้คือ ในช่วงปี 1702 มีนักโทษนามว่าโทมัส ถูกตัดสินให้ประหารชีวิต ซึ่งตามธรรมเนียมก่อนการประหาร จะต้องมีการถามนักโทษก่อนว่าอยากกินอะไรเป็นมื้อสุดท้าย ซึ่งโทมัสก็ได้เลือกที่จะไปทานอาหารมื้อสุดท้าย ที่ผับแห่งหนึ่งที่เขามักจะชอบไปตลอดก่อนเข้าคุก และแน่นอนว่าผู้คุมก็จัดให้ตามคำขอสุดท้ายของเขา ที่ผับนั้นโทมัสได้นั่งเก้าอี้ประจำพร้อมกับรับประทานอาหารอันแสนอร่อย ก่อนที่ตัวเขาจะถูกนำกลับไปประหาร ก่อนตายเขาพูดประโยคหนึ่งเอาไว้ว่า หากใครที่มานั่งเก้าอี้ตัวนี้ ขอให้พบเจอกับความตายแบบเฉียบพลัน นี่คือคำสาปสำหรับผู้ที่อาจหาญมานั่งเก้าอี้ของข้า โทมัสถูกประหารด้วยการแขวนคอ หลังการตายของนักโทษคนนี้ ทุกคนก็ใช้ชีวิตกันตามปกติ ไม่มีใครใส่ใจกับคำพูดดังกล่าว แต่แล้วหลังจากนั้นก็ได้เกิดเรื่องแปลกๆขึ้น เริ่มมีการพูดกันว่า ใครก็ตามที่ไปนั่งเก้าอี้ตัวที่โทมัสนั่งในวันนั้น ล้วนจะต้องมีอันเป็นไปแบบเฉียบพลัน จนทำให้หลายๆคนเกิดความรู้สึกระแวง นึกถึงคำสาปแช่งที่เขาได้พูดเอาไว้ก่อนโดนประหาร คำร่ำลือกลายเป็นที่หวาดกลัวไปทั่ว แต่ก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่เชื่อ แล้วก็ขอลองนั่งเก้าอี้ตัวนี้เพื่อทำการทดสอบ สุดท้ายเขาก็ตายจริงๆค่ะ เรื่องความเฮี้ยนและคำสาปของเก้าอี้ตัวนี้ โด่งดังจนมาถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ได้มีทหารจากกองทัพประเทศหนึ่ง ซึ่งเคยฟังเรื่องราวของเก้าอี้ตัวนี้มาบ้าง เกิดนึกสนุกอยากจะทดลองด้วยตนเอง ซึ่งมันก็เป็นไปตามคำสาปค่ะ แน่นอนเขาตายลงแบบหาสาเหตุไม่ได้ เก้าอี้ตัวนี้ยังอยู่มาอีกหลายสิบปี ไม่ได้ถูกย้ายไปไหนเลย เพราะว่าหลายคนกลัวไม่กล้าแม้แต่จะสัมผัสกับเก้าอี้ตัวนี้ ต่อมามีนักบิน2คนจากประเทศอังกฤษ ไม่เชื่อในเรื่องราวของคำสาป พวกเขาได้มาทดลองด้วยการนั่งเก้าอี้ตัวนี้ในผับ ขากลับรถกระบะที่ขับมาชนเข้ากับต้นไม้ใหญ่อย่างรุนแรง ส่งผลให้เสียชีวิตทั้งคู่ ระหว่างนั้นก็มีคนมาทดลองกับเก้าอี้ตัวนี้อยู่หลายรายค่ะ แน่นอนว่าพวกเขาไม่รอด แต่มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่จัดว่าน่าสงสารมาก เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอรับจ้างทำความสะอาดอยู่ที่ผับ วันนั้นเธอพลาดล้มใส่เก้าอี้ตัวนี้โดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งนั่นก็ทำให้ตัวเธอได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา สาเหตุการเสียชีวิตก็คือมีเนื้องอกภายในสมอง เก้าอี้ตัวนี้ได้สร้างความตายให้กับคนมาหลายคนแล้ว จนในที่สุดปี 1972 เจ้าของผับเริ่มทนคำสาปและการตายแบบปริศนาไม่ไหว จึงได้ตัดสินใจนำเก้าอี้ผีสิงตัวนี้ไปให้ทางพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นในแถบนั้นเก็บเอาไว้ ซึ่งทางพิพิธภัณฑ์เองก็ไม่ต้องการให้ใครลงไปนั่งที่เก้าอี้ผีสิงตัวนี้อีก จึงได้ทำการยกเก้าอี้ตัวนี้ลอยขึ้นติดกับผนัง สูงจากพื้นมากพอสมควร เพื่อป้องกันไม่ให้ใครมานั่งได้อีก ซึ่งก็เป็นวิธีที่ได้ผลค่ะ และเก้าอี้ตัวนี้ก็ได้อยู่คู่กับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มาอย่างยาวนานนับแต่นั้น จากเรื่องเล่าที่ส่งต่อกันแบบข้ามยุคข้ามสมัยนี้ เชื่อกันว่ามีคนมากกว่า 63 คน ที่เคยนั่งบนเก้าอี้ตัวนี้ ก่อนที่จะเสียชีวิตไปก่อนวัยอันควร หลังจากการลองดีเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ของอาถรรพ์ชิ้นที่2เป็นเก้าอี้เหมือนกันค่ะ ตัวนี้เป็นเก้าอี้โยกของปีศาจแห่งพิพิธภัณฑ์สุดหลอนของแซคบาแกน แซคบาแกนเป็นหนึ่งในผู้ที่มีชื่อเสียงอย่างมากในกลุ่มของนักล่าท้าผีทั่วโลก เขาเดินทางไปรอบโลกเพื่อสำรวจสถานที่ที่มีผีสิง แซคสร้างพิพิธภัณฑ์ผีสิงขึ้นมาที่ลาสเวกัส เขานำสิ่งของอาถรรพ์ต้องคำสาป สิ่งของที่เกี่ยวข้องกับการก่ออาชญากรรมมาจัดแสดงให้คนทั่วไป ได้แบ่งปันประสบการณ์สุดหลอนกันอย่างใกล้ชิด หนึ่งในสิ่งของต้องคำสาปที่เป็นอันตรายอย่างมาก ถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ของแซกก็คือ เก้าอี้โยกที่รู้จักกันในชื่อของ Devil Rocking Chair เก้าอี้โยกปีศาจชิ้นนี้ เชื่อกันว่าคนที่นั่งเก้าอี้นี้จะถูกปีศาจสิงสู่ กลายเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรง ชักจูงให้ก่อเหตุอาชญากรรมที่ร้ายแรง มีเรื่องเล่ากันว่าชายคนหนึ่งได้นั่งลงบนเก้าอี้ปีศาจตัวนี้ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้ลงมือฆาตกรรมเจ้าของบ้านอย่างโหดเหี้ยม และการนำเก้าอี้ปีศาจมาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ ยังคงทำให้เกิดหายนะกับคนที่เข้ามาเยี่ยมชมด้วย โดยในวันที่จัดแสดง แซกสังเกตเห็นว่าประตูของห้องเก้าอี้ค่อยๆเปิดออกเองทั้งหมด แสงไฟที่สาดส่องมาที่เก้าอี้ดับลงเหมือนมีคนมาดึงปลั๊กออก และผู้หญิงคนหนึ่งที่เข้ามาเที่ยวชมได้ทรุดตัวลงกับพื้น พร้อมกับส่งเสียงร้องแบบควบคุมตัวเองไม่ได้ ก่อนที่จะหมดสติไป จากนั้นไกด์นำเที่ยว5คนทั่วทั้งพิพิธภัณฑ์ก็เริ่มร้องไห้อย่างควบคุมไม่ได้ ความลี้ลับนี้ยังเล่นงานคนที่ท้าทายและพยายามจะทดสอบแรงอาถรรพ์ด้วยการนั่งลงบนเก้าอี้ผีสิงตัวนี้จนกระทั่งในที่สุดแซกบาแกนก็ได้ปิดทำการแสดงเก้าอี้ปีศาจลงเพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ ของอาถรรพ์ชิ้นที่3ก็คือ The Dybbuk Box Dybbuk Box เป็นกล่องใส่ไวน์ที่มีหน้าตาธรรมดาแต่ว่าเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับตำนานความหลอนที่ซ่อนอยู่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นกล่องที่มีดวงวิญญาณชั่วร้ายถูกกักขังเอาไว้ข้างใน ในความเชื่อของชาวยิว ดิบบุกคือวิญญาณชั่วร้ายที่สามารถปรากฏตัวแผงฤทธิ์ได้ด้วยการเล่นผีถ้วยแก้ว เพื่อเชิญวิญญาณมาสื่อสารในโลกหลังความตาย ในอดีตมีคนจับวิญญาณร้ายดิบบุกนี้ขังเอาไว้ในตู้ไวน์ได้สำเร็จ ก่อนที่เวลาจะล่วงผ่านไปจนกระทั่งตู้ไวน์ดังกล่าวได้ถูกค้นพบในปี 2001 กล่องไวน์ลึกลับนี้เป็นของคุณยายชาวยิว ซึ่งเธอต้องการให้ฝังมันไปพร้อมกับร่างของเธอ เธอบอกลูกหลานเอาไว้อย่างนั้น แต่ว่าหลานสาวของคุณยายไม่ได้ทำตามนั้นค่ะ เธอนำมันออกประมูลขายในปีค.ศ. 2001 และเควินซึ่งเป็นนักสะสมของโบราณได้ซื้อไปครอบครองต่อ และได้เก็บกล่องนี้เอาไว้ที่ชั้นใต้ดิน แล้วจู่ๆที่บ้านของเขาก็เกิดเหตุการณ์ไฟตกไฟดับ ประตูแต่ละบานถูกล็อกอย่างปริศนา และเริ่มมีเสียงแปลกประหลาดดังมาจากชั้นใต้ดินที่เก็บกล่องไม้เอาไว้ จากนั้นไม่นานเขาก็ได้นำกล่องนี้ไปให้แม่เพื่อให้เป็นของขวัญ ต่อมาเธอเกิดอาการช็อกกระทันหันถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาล เธอพร่ำบอกว่ามีปีศาจออกมาจากกล่องไม้นั่น และไม่ว่าเควินจะมอบกล่องไวน์นี้ให้กับใคร หรือเอาไปทิ้งที่ไหนก็ตาม เขาก็จะได้รับกล่องไวน์ไม้อาถรรพ์นี้กลับคืนมาทุกครั้ง ในขณะที่ครอบครองกล่องดิบบุกอยู่นั้น เขาเริ่มมีอาการฝันร้ายมากขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงทุกคนในครอบครัวที่เข้าใกล้กล่องนี้ด้วย มีอาการฝันร้ายทุกคน และคนสุดท้ายที่ครอบครองกล่องดิบบุกชื่อว่าเจสันแฮกตัน เขาต้องการบันทึกเรื่องราวเหนือธรรมชาติจากกล่องนี้ แต่สิ่งที่เจสันเจอนอกจากฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนเขาแล้ว เขายังล้มป่วยด้วยโรคแปลกๆที่หาสาเหตุไม่ได้ จนในที่สุดเขาก็ได้รับความช่วยเหลือจากคนทรงในท้องถิ่น ทำให้เขาสามารถปิดผนึกปีศาจตนนี้กลับเข้าไปอยู่ในตู้เก็บไวน์ได้สำเร็จ จากนั้นเขาก็ได้ทำการซ่อนมันเอาไว้อย่างมิดชิดที่สุด เพื่อไม่ให้มีใครเผลอปล่อยมันออกมาก่อกวนมนุษย์ได้อีก ของต้องคำสาปชิ้นที่ 4 The Woman from Lemb คำสาปเทพธิดาแห่งความตาย หรือที่รู้จักกันในอีกชื่อก็คือ The Goddess of Death รูปปั้นแกะสลักจากหินปูน รูปปั้นนี้ถูกค้นพบในยุโรปตะวันออกเมื่อราว 3,500 ปีก่อนคริสตกาล ในเมืองเลมประเทศไซปรัส รูปปั้นมีลักษณะคล้ายกับเทวรูปด้านการเจริญพันธุ์ของเทพธิดาในสมัยโบราณ แต่แทนที่จะสร้างผลกระทบในเชิงบวกต่อผู้คน มันกลับถูกเรียกว่ารูปปั้นมรณะ เพราะว่าเจ้าของรูปปั้นคนแรก คือลอร์ดแอฟฟอนและครอบครัว ทั้งหมดเสียชีวิตลง 7 คนภายใน 6 ปี หลังจากที่เขาครอบครองรูปปั้นนี้ หลังจากนั้นก็มีมากกว่า 4 ครอบครัวที่ได้ครอบครองรูปปั้นต้องคำสาปนี้ และทุกครอบครัว จบลงด้วยการเสียชีวิตหมดทั้งครอบครัว ปัจจุบันรูปปั้นมรณะดังกล่าวยังอยู่ในพิพิธภัณฑ์ Royal Scottish Museum ในเมืองเอดินบะระประเทศสกอตแลนด์ โดยมันถูกเก็บอย่างมิดชิดในตู้กระจกหนา เพื่อปกป้องผู้คนจากอาถรรพ์ของมัน และสุดท้าย สิ่งของต้องอาถรรพ์ชิ้นที่ 5 แจกันเงินต้องสาป The Basano Vase แจกันสวยงามใบนี้ทำจากเงิน สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 15 ที่อิตาลี ตำนานเล่าว่าแจกันนี้ถูกมอบให้เป็นของขวัญให้กับเจ้าสาวคนหนึ่งในเมืองเนเปิลประเทศอิตาลี ในคืนวันแต่งงาน เจ้าสาวถูกพบเป็นศพถูกฆาตกรรม ในมือของเธอกอดแจกันเอาไว้แน่น หลังการจากไปของเธอ แจกันถูกส่งต่อไปยังสมาชิกในครอบครัว และทุกคนต่างก็ตายด้วยเหตุการณ์ลึกลับ เล่ากันว่าแจกันต้องคำสาปนี้ มีอำนาจลี้ลับในการกระตุ้นความเป็นฆาตกร และยังบงการครอบงำฆาตกร เมื่อไหร่ก็ตามที่ฝาของแจกัน The Basano Vase ถูกเปิดออก จะมีพลังอันลึกลับ ดึงดูดฆาตกรให้เข้ามาหา จนนำไปสู่การฆาตกรรมผู้เป็นเจ้าของ ราวกับว่าฆาตกรเหล่านั้นเชื่อฟังแจกันต้องสาปใบนี้เป็นอย่างมาก ต่อมาแจกันใบนี้ถูกนำใส่กล่องและฝังไว้ในที่ลับตาคน พร้อมมีข้อความเขียนเตือนเอาไว้ว่า ระวังแจกันนี้นำมาซึ่งความตาย ต่อมามีชายคนหนึ่งขุดพบแจกัน The Basano Vase ในสวนหลังบ้านของเขา เขาโยนคำเตือนทิ้งอย่างไม่ใยดี ก่อนที่จะนำมันไปเข้าตลาดประมูล แล้วก็ถูกขายได้อย่างรวดเร็วในราคา 4 ล้าน แต่จู่ๆเขาก็เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน 3 เดือนต่อมาศัลยแพทย์หญิงคนหนึ่งได้ซื้อแจกันต้องคำสาปนี้ไป เธอครอบครองได้เพียง2 เดือนเท่านั้นก็เสียชีวิตลงด้วยวัยเพียง 37 ปี ต่อมามันได้ตกไปอยู่ในการครอบครองของนักโบราณคดี แน่นอนว่าเขาเสียชีวิตในอีก1 เดือนต่อมา แจกันต้องคำสาปบาสโนแวสมีการเปลี่ยนเจ้าของอยู่บ่อยครั้งทำให้ไม่มีใครทราบตัวเลขจำนวนผู้เสียชีวิตที่แท้จริง เพราะว่าผู้ขายพยายามปกปิดข้อมูลเรื่องราวอาถรรพ์ของมัน เพราะกลัวว่าจะขายไม่ออก ทำให้มีผู้ที่ต้องตกเป็นเหยื่อของแจกันต้องสาปนี้เป็นจำนวนมาก และครอบครัวสุดท้ายที่ครอบครองแจกันนี้ได้ตัดสินใจโยนมันทิ้งออกทางหน้าต่าง ซึ่งมันเฉียดหัวตำรวจไปนิดเดียว เมื่อตำรวจรู้ถึงอาถรรพ์ของแจกัน ก็พยายามมอบแจกันนี้ให้กับพิพิธภัณฑ์หลายแห่ง แต่พวกเขาปฏิเสธที่จะรับไป เพราะว่ากลัวคำสาปแช่ง ลือกันว่าในที่สุดตำรวจนายนี้ก็จัดการฝังมันอีกครั้งในสถานที่ลับ บางคนเล่าว่าเขาใส่มันเอาไว้ในกล่องตะกั่วแล้วก็ฝังเอาไว้ในสุสานใกล้กับโบสถ์ที่เต็มไปด้วยพลังอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งหลังจากนั้นมันก็ได้หายสาบสูญไปตลอดกาล นอกจาก 5 เรื่องราวของอาถรรพ์ต้องคำสาปนี้แล้ว ยังมีอีกนะคะ ไว้โอกาสหน้าแอดมินจะทำ EP 2 ออกมาค่ะ ตอนนี้จบคลิปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ